หลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้ หลวงปู่แหวนที่ผลิต ที่สร้างเหรียญ องค์เนี้ย ขึ้นมานะครับผมเพื่อ แจกให้กับ นายทหารที่เป็นรั้วของชาติแล้วก็ นายก็คือทัพบกนะเพื่อนๆนี่คือทัพบกนะเพื่อนๆนะนี่เป็นกงจักรกับทัพบกสมอเรือเนี่ยก็ทัพเรือ ปีกนี่ก็คือทัพอากาศ แล้วก็วงกลมแล้วก็มีอย่างเงี้ยผมก็โล่นะน่าจะเป็นโล่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอะไรขีดตรงกลางนี่แหละกระทาหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยอันนี้ก็เป็นตำรวจน่าจะเป็นตชด.เพราะว่า หลวงปู่แหวนมีความสนิท มีความนับถือนะ เขาเรียกว่า สมเด็จย่านับถือหลวงปู่แหวนพระเจ้าอยู่หัวก็นับถือหลวงปู่แหวนเพราะหลวงปู่แหวนไม่สบายเห็นไหม พระเจ้าอยู่หัวนี้ ก็คือท่านเอาศีรษะของท่านเนี่ย ไปเอามือของหลวงปู่แหวนเนี่ยไปแตะตรงศีรษะของหลวง มือของหลวงปู่แหวนมาแตะตรงที่ศีรษะของท่านแล้วก็ท่านก็ก้ม เอาพระเศียรของท่านเนี่ย ไปแตะตรงที่มือของหลวงปู่แหวนตอนที่หลวงปู่แหวนประชวรนั้นจะมีภาพอยู่แต่ว่าผมพอดีว่าผมไม่มีตรงนี้นะ โอเคต้องขออภัยด้วย ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจุดประสงค์แล้วก็ไม่มีบล็อกนะเพื่อนๆไม่มีบล็อกอีก แต่ว่ามีคนเนี่ยก็มาบอกเป็นบล็อก แต่ผมเห็นนะมีอยู่คนหนึ่งที่จะพูดบ่อยมากผู้หญิงที่แบบว่า <laughs> ต้องขออภัยนะแต่มันไม่ได้เอ่ยชื่อนะที่น่ารักน่ารักพูดจาไพเราะอ่ะคนนั้นอ่ะ ใช่พูดจาไพเราะเขาจะพูดบ่อยเขาจะมีอะไรนะรูขนจมูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีตัวอักษรที่เป็นขีดแต่นี่มันอยู่ในกรอบนะเพื่อนๆนะมันก็เลยไม่ค่อยจะชัดหน่อย มันก็เลยไม่ค่อยชัดแต่ว่าไอ้รูปชัดก็มันจะมีคลิปอยู่ผมจะมีรูปชัดๆที่ถ่ายชัดๆอยู่ ก็จะมีอยู่นะเพื่อนๆนะรูปชัดๆอยู่ แล้วก็ไม่มีบล็อกนะเพื่อนๆนะบล็อกที่จะขีดรูขนจมูกขีดตรงนู้นขีดตรงนี้ไม่มี ไอ้ตรงนั้นอ่ะก็คือปั๊มขึ้นมาใหม่ปั๊มขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นหนังสือขึ้นมาคือบล็อกเนี่ยมันมีอยู่บล็อกเดียวบล็อกเดียวเหมือนหลวงปู่ผางเนี่ยมีอยู่บล็อกเดียวนอกนั้นสร้างขึ้นมาใหม่หมด แต่ผมว่าไม่รู้ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นพุทธพาณิชย์ไง แต่ว่าไม่ได้สร้างมาจาก จิตศรัทธาของท่านไงนะอย่างองค์เนี้ยจิตศรัทธาของท่านเขาแจกนายทหาร ก็คือคุณพ่อผมเขาเป็นนายทหารแล้วทหารก็จะได้ทรงอย่างเงี้ยหมดนะฮะเนี่ย แล้วเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อกลมกล่อม เนี่ยเนื้อของท่านเห็นไหมไม่มีเป็นเสี้ยนๆไม่มีเป็นอะไรนะก็ผ่านมาก็เกือบ50 ปีแล้ว ตั้งแต่ปี 19 เริ่มสร้างแล้วก็แจกปี 20 รุ่นเราสู้ชื่อก็บอกแล้วฮะเราสู้ของนายทหารนายตำรวจ ทั้งนั้นนะเพราะมีสัญลักษณ์ของนายทหาร องค์พวกนี้ต้องถ้ามีศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรือมีพุทธคุณจริงๆต้องอยู่ในมือของทหารตำรวจตชดนะฮะ ถึงจะมีพุทธคุณ มีความศักดิ์สิทธิ์ เมตตามหานิยมต้องอยู่ในมือ คนเหล่านี้นะฮะผม เนี่ยครุฑนี่น่าจะเป็นพระเจ้าอยู่หัวนะแล้วตรงเนี้ย นะครุฑเนี่ยครุฑพระเจ้าอยู่หัวแต่ชัดนะคมชัด คือเหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานแต่ว่าอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยฮะ มีครุฑนี่ก็พระเจ้าอยู่หัวตรงกลางนี่ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวกษัตริย์อะไรเงี้ย จ้ะ เพื่อนๆ เห็นนะในแอปแดงแอปแดงนี่10 บาทก็มี100 บาทก็มีนะพอหลักพันก็เอามาทำเป็นคลิปวิดีโอใน TikTok บางทีแบบเหมือนทำคอนเทนต์อ่ะเหมือน ไปเช่าพระจากท่านนี้มา หลักพัน หลักหมื่นอะไรประมาณเนี้ยมันบางที <laughs> มันเห็นบางทีแบบ คนดูเนี่ยเขาก็ดูรู้ผมว่าหลายท่านก็รู้แต่หลายท่านก็ไม่ทราบ ใช่แต่มันดูออกไงมันดูออกเวลาทำพวกเนี้ยบางคนก็ทำเป็นจริงเป็นจังนะบางคนก็ <laughs> ดูนี่คือคุณต้องมีพระแท้พอคุณมีพระแท้เนี่ยคุณจะรู้เลยว่า เขาทำคอนเทนต์กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พระเนี่ย บล็อกเนี่ยก็คือมีบล็อกเดียวนะหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้มีบล็อกเนี่ยบล็อกเดียวหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยคือถ้าของแท้นะเพื่อนๆมาดูที่ผมได้เลยมาดูที่ผมได้เลยแล้วเพื่อนๆเอาไปเทียบ ถ้าเพื่อนๆ จะเช่านะเพื่อนๆเอาไปเทียบได้เลยผมยินดีเลย คุณก็แชร์ไปได้เลยแชร์ไปแล้วไปดูไปแคปหน้าจงหน้าแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆก็ลองติดต่อผมมาถามราคา พาราเท่าไหร่ หลวงปู่แหวนองค์นี้ถ้าเกิด ในใจผมนะหลักแสนนะเพื่อนๆหลายหลายแสนหลายหลายแสนไม่ใช่หลักพันหรือหลักหมื่นนะที่ ไลฟ์สดอยู่ใน TikTok หรือว่า อันนั้นอยู่นะ ก็คือผลิตมาอีกใหม่ไงเขาเรียกยังไงนะเขาเรียกว่าผลิตออกมาอีกคนละวัดอีกคนละรุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนกันลองไปเทียบดู ถ้าของแท้จากหลวงปู่แหวนต้องอย่างนี้ดูหน้าตาท่าน ดูเนื้อ เนี่ยเก่านี่ถ้าแกะขอบนี่ยังสวยเลยแล้วก็คุณไปเลี่ยมทองเนี่ยเป็นวงกลมอย่างเงี้ยเหมือนกับบิตคอยเลยนะเนี่ย เหมือนเหรียญบิตคอยนะที่ผม ทำเมื่อที่คลิปที่ผ่านมาฮะเห็นนะสวยมาก ไม่มีบล็อกนะเพื่อนๆนะผมบอกได้เลยไม่มีบล็อกแล้วเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆก็ทัก ทักไลน์ ทักบ้านเขียวถามพาราว่าพาราเท่าไหร่อะไรเงี้ย เอาอย่างนี้ก็ได้เพื่อนๆต้องการราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ย ทักแชทมาปุ๊บ พอทักแชทมา สวัสดีครับ พี่เวฟพระนครหรือว่าคุณเวฟพระนครน้องเวฟพระนครสิทธิ์พังพระการ ราคาพระ หลวงปู่แหวนที่พี่โชว์อยู่เนี่ย ราคาเท่าไหร่ ทีเนี้ย ใช่บางทีผมว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ต้องการราคาเท่าไหร่เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะได้จูนกันดีกว่าเนาะ ลองดู อันนี้พระมีพุทธคุณอันนี้ผมก็รอเขาเรียกว่าผมก็รอขุนศึกเขาเรียกขุนศึก แดนเหนือแดนเหนือ บุเรงนองขุนศึกบุเรงนอง พระเจ้าสิบทิศนะ อยู่ภาคเหนือแต่ก่อนเขาอยู่ภาคเหนือบุเรงนอง เนี่ยขุนศึกเลยขุนศึกเลยรอขุนศึกภาคเหนือก่อน ถ้าหลวงปู่ผางก็ขุนศึกแดนอีสานอันนี้ขุนศึกภาคเหนือขุนศึกแดนเหนือนะเขาเรียกแดนเหนือสิงห์เหนือสิงห์เหนือสิงห์เหนือ ครับ เพื่อนๆสนใจเพื่อนๆก็ทักแชทมา หาผมได้สอบถามราคาไม่มีบล็อกนะเพื่อนๆนะผม ไอ้เรื่องบล็อกเนี่ยผมบอกให้เลยไม่มี ก็ คือสมัยแต่ก่อนเขาไม่ได้ซับซ้อนอย่างนั้นเขาปั๊มขึ้นมาอาจจะเคลื่อนนิดนึงหรือไม่เคลื่อนเลยไม่เคลื่อนเลยไปผมว่ามันไม่เคลื่อนแต่ว่าบางทีปั๊มขึ้นมาแบบ ชาวบ้านชาวบ้านนะทำขึ้นมาอันนี้ก็อาจจะใช้ราคาที่แพงหน่อยก็เลยออกมาสวย อาจจะไป ทำอยู่จากต่างประเทศหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะน่าจะต่างประเทศมันสวยอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิคมชัดลึกเลย แต่อยู่ในกรอบพออยู่ในกรอบโดนแสงเห็นนะฮะมันเป็นมัวมัวหน่อยมันมัวมัวแต่สวยองค์จริงสวยแต่ว่าองค์ที่ผมฉายชัดๆก็มีนะ ใช่คือมันต้องตั้งไว้แล้วก็ถ่ายนิ่งๆอันนี้ผมถือกับมือไง ลองดูนะเพื่อนๆนะ สนใจก็ทักแชทมาไม่มีบล็อกไม่มีอะไรมีแบบเดียวนี่แหละพระส่วนมากมีแบบเดียวหมดมามีบล็อกก็ เมื่อปี6น่าจะ65นี่แหละก็เริ่มคิดขึ้นมาแล้วเป็นพุทธพาณิชย์แล้วมีบล็อกมีอะไรพอไม่เหมือนของฉันแล้วก็ เก๋แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนๆนี่จะ คือคนที่เขาเก็บพระแล้วเขาสะสมเขามีใจ เขาเรียกว่ามีพุทธคุณสะสมด้วยความจริงใจแล้วคุณก็มาทำบล็อกนู่นบล็อกนี่ขึ้นมาก็ เหมือนคุณจะขายอ่ะแล้วพระเนี่ยเวลาคุณผลิตออกมาเนี่ย ไม่กี่บาทไม่เกิน10 บาทเอา บาท2 บาทแต่คุณไปขายหลักพัน บางทีก็หลักหมื่นก็มีอย่างเงี้ยมันไม่ยุติธรรมไงผมดูแล้วมันไม่ยุติธรรม แล้วคนที่เขามีพระแท้เนี่ย เขาจะอยู่ยังไงไง ใช่ไหม โอเคนะแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกเยอะเลยเพราะเดี๋ยวมันจะมีเหรียญของ พระเจ้าอยู่หัวนี่อีกหลายๆเหรียญแล้วก็เขาแจกให้กับนายทหาร แจกให้กับ ทัพบกทัพเรือทัพอากาศแล้วก็ตำรวจตชด.นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่า คือไม่เหมือนเลยแหละถ้าดูหน้าแล้วไม่เหมือนเพื่อนๆต้องเอาของผมแล้วของผมมีอยู่เหรียญเดียวหมดเลยนี่เหรียญหลวงปู่แหวนก็เหรียญเดียวนะฮะจบเลยเหรียญเดียวนะโอเคแค่นี้ครับขอบคุณสวัสดีครับ